Mr kaitune Channel ไวมันขนพันเกม yeah โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมกับ mr kaitune Channel ไวมันขนพันเกมครับผม อ่า วันนี้เราจะมาเอ่ออย่างที่เคยบอกในคลิปที่แล้วครับผมก็คือ เราจะมาเอ่อดูว่าหลังจากที่ผม Review เกมนี่ The Last Stand Dead Zone อ่า ไม่รู้จะเห็นเมาส์หรือเปล่านะ โอเค อาจจะเห็นนั่นแหละโอเค ซึ่งว่าสภาพแต่ตอนนั้นนี่เป็นยังไง โอเคแวะมาดูตอนนี้ก็ผมว่า สภาพบ้านเป็นยังไงบ้าง โชว์เลยแหละ แนะนำบ้านแล้วก็ดูกันเล่นหน่อย นี่ บ้านมีความแตกต่างที่เยอะ เออกลับมาทำงานแล้วเว้ย สองวันเลยโอเค อ่าตอนนี้เราจะมา Review เกม เออไม่ใช่ Review เกมสิ มาดูว่าหลังจากที่ ที่ Review เป็นยังไงบ้าง โอเค นานๆที่จะได้อัด <laughs> นานๆที่จะได้อัดดูนี่ แต่ตอนนั้นเวลต่ำๆตอนนี้เวลสามสามละ โอเคครับผม นี่มาแนะนำบ้านหน่อย อ่า ดูแนะนำบ้านหน่อย อันนี้คือศูนย์กลางกลางป้องกันภัยจากศัตรูนะครับผม นี่ มีกระดับจริงมีกระดับปลอมด้วย <laughs> เอาไว้พูดกับดักทางโง่ๆ ไว้ดักทางโง่ แต่เราเวลสามด้วย จัดหนักเรียกว่าใครเข้าบ้าน ของหนัก ต้องเล่นของหนักถึงจะสามารถรอดได้ แต่ว่าเราก็คงไม่ให้มันเล่นบ่อยๆหรอก ก็เล่น sniper คอยคุ้มกันเอาไว้ด้วย หรือหน่วยทหารดักหน้าเพื่อไม่ให้มันกู้ระเบิดได้ เพราะฉะนั้น แล้วก็ตัวใครตัวมึง ทางหลังบ้านนี้จัดหนักกับกับดักมาก นี่กับดัก ถ้าใครเป็นแฟนคลับผม ผมก็ลองตัวให้ดีครับผม อ่า นี่ก็ห้องน้ำ นี่ ถ้ามีคนถามว่า เอ๊ะ ไอเต่าตั้นนี้แปลว่าอะไรอะครับ ครับ ก็ เออ ดูคนอาบน้ำหรือดูคนคลี่อะ ดูคนคลี่ได้ เอาไว้ลบโรคจิต แต่แถวนี้มีแต่ ผู้ชายทั้งนั้น ไม่มีผู้หญิงเลยแต่แต่คน เอาไว้ว่า อ่า เหมาะกับสายเอาเบรกมากกว่า โอเค เอ๊ะ เรามีเวลาไม่มากที่จะมาชมวิวทิวทัศน์หรอก เออ อีกหนึ่ง อีกอันหนึ่ง นี่ อันนี้คือ ถ้าแบบ อันนี้คือการคนไม่ให้เข้ามาบุกนะ การคนไม่ให้เข้ามาบุก ส่วนอันนี้ การ คือเวลาซอมบี้มาจะได้ไปเข้าโจมตีจุดนี้ได้ ไปเข้ามาโจมตีจุดนี้ได้ โอเค โอเค อะไรวะเนี่ย หนังสือ หนังสือ ไอ้ขาสั้นรถรถทำไมวะ โอเคเราจะไปบุกแต่เล่น park ครับผมอ่าสวนสนาม อ่า โอเค มาลุยกันเลยวู้ เยอะเลยนะเนี่ย โอ้ย โอเคโอ้ยปิดตาละ โอเคมามาแล้วเว้ย ความมันบังเกิด โอเค โอ้โหเยอะเลยนะเว้ย ลมตะลุมตุ้มตุ้ม อ่าถ้าใครอยากเล่นก็มาเล่นนะครับผมอ่าไม่ได้เจอผมที่กำลังเล่นเกมนี้อยู่ได้ครับผม อาจจะเล่นเกมนี้อยู่ก็ได้นะครับผม เออเว้ย มาอีกแล้ว อ๋อไนท์วิชั่น เออ มาลุมยิงแบบนี้แหละ นี่โหลดให้เร็วๆต้องไวไกลให้ถึง ได้อยู่ได้จุดได้จุด
Oh, you've got to be kidding me.
เอากูได้อะไรวะเนี่ยเอาไม้ทุบหัวคนอีก แต่ตอนนี้มันไม่ใช่หัวคนแล้วหัวซอมบี้ อ๋อได้ปืนแล้วหาประโยชน์ แต่ปืนนี้ราคาสูงมากนะราคาถือว่าสูง ไปดูวิกิแล้ว ถ้าใครอยากจะรู้ว่าเกมนี้มันเล่นยังไงหรือเกมนี้มันเป็นยังไง แนะนำวิกิครับ ไปวิกิเถอะ ผมไม่ใช่ Google ผมจะรู้ทุกสิ่ง ผมไม่ใช่ Google ผมไม่รู้ไม่ได้รู้ทุกสิ่ง โอเค
Watch my back while I check this. Searching.
โอเคมันยิงกันแล้วเว้ย
Looking.
ฟังเกมฟังละ แบ่งลูกน้อยลูกกระสุนกันว่าเล่นละ
Changing mag.
มาเราเจอเสร็จภารกิจแล้ว มาดีเด็โอเค โอเค ที่นี้เพราะอะไรหรอกนะจะได้จบๆไวๆจะได้ลงคลิปเร็วๆจะได้เออรอวันต่อไปจะได้ อัดเกมวิวเกมอันนึง วิวเกมอันนึงครับผมโอเค โอ้โหไม่ใช่ไม่กี่ชั่วโมงพ่อมึงตายเถอะ โรบิน อืม อืม มันไล่กับปืนนี้ผมว่าได้อยู่เว้ย ปืนนี้ว่าดี มีทางการ เรียกว่าผมไม่ใช่ เรียกว่าผมไม่ใช่ ผมไม่ใช่ เออเว้ย นี่อันนี้ เอาไปเว้ย แต่วันนี้สูงกว่า ถึงไม่มีไฟ ไม่มีไฟ ตอนนั้นก็ตรวจพบว่าเอ๊ะมีอะไรมั่ง โอเค ครับจะมีคนถามว่าเอ๊ะแล้วพี่จะรีวิวมาทำไมแล้วจะรีวิวมาทำไมเหรอหรือเล่นอีกทีนึงมาทำไมเหรอครับ ครับคำตอบเดียววางจัด วางจัด วางจัด ก็อยากให้เห็นว่าหลังจากรีวิวเสร็จปุ๊บนี่ตอนนี้ชีวิตผมเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้ นี่ครับผมเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวนะอืม หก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 เออ ไอ้เหี้ยแม่งกูจะ เลือกหกหรือสี่วะเนี่ยเออเอาสี่แล้วกันสุ่มๆไม่ต้องคิดว่าไว แล้วก็ก็ดูว่าเอ๊ะมีของอะไรบ้างที่น่าจะมา ดูคนมาเป็นครับในไอเทม ไม่ใช่ไอเทมดีของ ความ เสริมเสริมใช้เออ ไม่ได้เสริมสวย คนละอันละ อันคนละอันละ โอเคมาแล้ว ไม่มีเวฟบี้ออก โอเคดีมาก ได้จบจบที่สบายสบายหน่อย โอเคครับผม อ่า มีแค่นี้แหละ <laughs> มีแค่นี้แหละ ให้มาดูว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหลังจากที่วิวตอบต่อมาครับผม โอเค นานๆทีจะได้อัพครับผม ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวได้เจออีกทีนึงแน่ แน่ โอเค โอ้โห โอเคครับผม เพราะฉะนั้นแล้วก็ เอ่อ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม อ่า คลิปว่างๆครับผม อ่า อ่า ขอโชคดีและขอมีความสุขกับการดูคลิปนะครับผม บาย